อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนนะคะ กับน้องหมาลาเต้ค่ะ พุ่นน่ะน้องหมาลาเต้นะคะ เออ ลำไยก็อั่น มาแล้วมาฮอดเวลาเพิ่นพาออก พาเพิ่นออกไปหาย่างเล่นย่างเที่ยวนะคะทุกคน อืม เพิ่นให้เพิ่นไปขี้ไปเยี่ยวเนาะค่ะ เออ แล้วก็มาท่าอ้ายชายกลับจากที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ เออ อ้ายชายยังบ่ทันได้มานะคะ เออ ก็เลยพาเพิ่นมาย่างเล่น อ่า อยู่สนามหญ้านะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านค่ะทุกคน อืม อันนี้นี่ลำไยต้องอันนี้เพิ่นไว้เด้อค่ะนี่ เพิ่นไปหากัดไก่แหมค่ะทุกคน เออ เอ่อ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อ่า มีเชือกจูงนะคะทุกคน มีเชือกจูงให้เพิ่นค่ะทุกคน อืม ก็ฝึกหัดเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ ฝึกหัดเพิ่นให้เป็น อ่า น้องหมาที่ว่าแบบ
เต้ไปไหนลูก
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เวลาพาไปย่างเล่นเป็นยามเป็นหยังจั่งซี้น่ะแหมค่ะทุกคนว่า เออ ยามนี้ให้เฝ้าบ้านนะคะ อ่า ยามนี้ได้เวลาออกไปหาย่างเล่นย่างเที่ยวจั่งซี้แหมค่ะทุกคน ก็เลยพาเพิ่นออกมาย่างเล่นย่างเที่ยวแล้วก็มาออกกำลังกายเนาะค่ะ ให้เพิ่นชินนะคะ อันนี้ต้นบักสีดาค่ะทุกคนเริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะ อืม อยู่หน้าบ้านนี่ก็หญ้าก็เริ่มรกแล้วเด้อค่ะทุกคน เออ เดี๋ยวสิให้เพิ่นมาตัดหญ้าอยู่ค่ะทุกคน อืม เริ่มรกแล้วเนาะค่ะ เออ พู้นน่ะ ลาเต้ เออ ก็เอาหญ้าไว้นี่ล่ะค่ะทุกคน ให้ลาเต้ได้กินหญ้านะคะทุกคน อืม เพิ่นมักกินยอดหญ้าแหมค่ะ อืม ตะไคร้ตรงนี้ก็เบิดแล้วค่ะทุกคน เออ เอาไปบริษัทเนาะค่ะเนาะ เออ เอาไปแล้วก็เพิ่นแก่พร้อมแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวสิหาเวลาปลูกใหม่อยู่ค่ะ พวกตะไคร้พวกผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ เออ ลางเทื่อเราก็บ่ค่อยมีเวลานะคะทุกคนไปเฮ็ดงาน มา มาฮอดก็ค่ำดึกนะคะ วันหยุดก็บ่ค่อยมีเวลานะคะ อันนี้บักถั่วพูก็ยังมีคือเก่าค่ะทุกคน เออ ต้นบักถั่วพูแหมค่ะ เพิ่นกำลังเกิดดอกแหมค่ะ ลำไยเห็นเบี้ยหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเกิดเองค่ะทุกคน คันมีหมากแล้วลำไยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เออ เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ
ไปไปฉี่แล้วไปฉี่แล้ว
เออ พู้นน่ะลาเต้ เออ แม่โกโก้จักแล่นไปไสค่ะทุกคน
หนูปวดฉี่ไม่ใช่เหรอ
ส่วนแม่โกโก้น่ะบ่ได้ผูกบ่ได้มัดเพิ่นไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปกินไก่นั่นค่ะ ก็เลยให้เพิ่นแล่นแบบเพิ่นก็สิอยู่แถวนี้แหละค่ะ เออ แล่นไปแล่นมานะคะ อืม แล่นเรือนนั้นแล้วก็เรือนนี้นะคะ เพิ่นเป็นหมาหลายเจ้ากินข้าวหลายเรือนค่ะ ส่วนแม่โกโก้เนาะค่ะ อืม แต่เจ้าลาเต้นี่เพิ่นยังเป็นหมาเด็กน้อยอยู่ เพิ่นซุกซนแหมค่ะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะเพิ่นเหลียวหาหยังบุนี่ค่ะทุกคน อืม อันนั้นก็จะเป็นต้นกะเพรานะคะ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นต้นบอนนะคะ อันนี้กินได้เด้อค่ะต้นบอนน่ะ เอามาแกงนะคะ ใส่น้ำยานางคือจั่งแกงเปอะแกงหน่อไม้เรานี่ล่ะค่ะ ก็แซ่บคือกันนะค่ะ อืม แต่ส่วนมากเพิ่นสินิยมเอาไปให้หมู ให้ไก่ ให้หยังนี่ค่ะทุกคน เอาไปฟัก ๆ เนาะค่ะเนาะ ผสมหัวอาหารนะคะ น้องหมูเพิ่นชอบกินนะคะ ใบบอน เออ ลาเต้ ลาเต้รอพ่อเหรอลูก โอ้ พ่อจะมาตอนไหนนะ หือ เออ รอพ่ออยู่หน้าบ้านก่อนนะ เออ อันนี้ให้เลี้ยงใส่ตามธรรมชาติเลยค่ะทุกคน คลองอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ เออ นี่แหละ เพิ่นก็สึกซุกซนแหน่จักหน่อยเนาะลาเต้ ตอนแรกเพิ่นบ่ได้แบบดื้อขนาดนี้เลยเดะค่ะทุกคน เพิ่นสิเฝ้าบ้านบ่ได้ไปไสเนาะ มีแต่เจ้ากะแล่งน้อยกับเจ้าคาปูน่ะค่ะทุกคน สิมักไปเลาะแล้วก็ไปกัดไก่กัดนกกัดนั่นกัดนี่น่ะค่ะ กัดแมวกัดหยังจั่งซี้แหมค่ะ บัดทีนี้เจ้าลาเต้มา มาผู้เดียวค่ะ อือ แม่โกโก้ก็บ่ค่อยอยู่นำเพิ่นเนาะค่ะ เออ เพิ่นก็ไปหาแล่นเล่นตามประสาเพิ่น บัดนี้ตอนแรกบ่ได้ผูกเพิ่นไว้เดะค่ะ เออ บัดนี้เพิ่นก็แล่นไปหั้นไปนี่แบบเราเอิ้นนำก็บ่ฟังนั่นแหมค่ะทุกคน
เต้นุ่นใครมาเต้ เต้ใครมา
บัดนี้ อือ เห็นแต่เพิ่นไปกัดไก่แล้วค่ะทุกคน บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ บ่ บ่ได้แล้ว
เต้ดูสิเต้ใครมาน่ะ
บ่ได้แล้วนะคะ อืม นั่นแหละ โอ้ อ้ายชายมาแล้วค่ะทุกคนพู้น
ใครมาน่ะ
โอ้ โกโก้แล่นลัดค่ะทุกคน
ใครมาใครมา
พู้นน่ะโกโก้แล่นกับพ่อเพิ่นน่ะ
เอ้ย
เออ เนอ พ่อทักทาย
ใครมาใครมา
เอ
เห็นพ่อไหม้น่ะ
ยอ้ายชายมาพอดีเลยค่ะทุกคน โอ้โฮ
พ่อมาแล
มารอรับ้พ่อนะลาเต้
วพ่อมาแล้
พู้นน่ะ เพิ่นดีใจค่ะทุกคนเห็นพ่อมา
ว
อือ อือ สิบอกแม่โกโก้ว่านี่พ่อมาแล้วโกโก้
พ่อมาแล้ว
เออ มารับพ่อกันเร็วๆนะคะ อืม กระดิกหางดิ๊กๆนะคะ เพิ่นก็สิเหงาๆจักหน่อยหนึ่งแหล้วเนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่นขาดนะคะ ขาดสามกุ๊บสามเก๋อเพิ่นนะคะ เออ เจ้ากะแล่งน้อยกับเจ้าคาปูน่ะค่ะ อยู่บ้านแม่ก็ว่าเพิ่นก็ เอ่อ เงียบอยู่เดะค่ะ เพิ่นบ่ค่อยดื้อปานใดเนาะค่ะ ตั้งแต่บ่มีแบบ บ่ได้อยู่ครบแก๊งเพิ่นน่ะค่ะทุกคน อืม โอ้ พ่อมาแล้วดีใจจังเลยนะคะทุกคน กระดิกหางดิกๆ กระดิกหางดิกๆรอรับพ่อ แต่ก็มีทรงอยู่นะ อืม <chuckles> เออ มีทรงอยู่นะเนี่ย แบบ อื้อฮือ
อ
พู้นืน่ะ
ม
เอ้ย ทุกคน ดีใจ พู้นน่ะกระโดดหาพ่อ โอ้ ดีใจจังเลย คันแม่นคนก็สิกอดหอมแก้มพ่อเดะเนาะค่ะเนาะ โอ้โฮ น่ารักสุดๆเลย เออ หอมแก้มหอมหยังพ่อเพิ่น เอ้ย เลียมือเลียหยังนะคะ เออ เพิ่นก็รักของเพิ่นเนาะค่ะ เออ น้องหมาแหมค่ะพู้น แม่โกโก้เอ้ย เห็นรถพ่อมาแล้วจั่งแล่นมานะคะทุกคน อืม เอ้
เอาก็ได้เลิกเร็ว
ย พู้นน่ะค่ะทุกคน อืม <laughs> ลำไย อั่นโซ่เพิ่นสั้นค่ะ
จะเบิ่งเสือกโอ้ย
ลำไยก็เลยหาเชือกอั่น
ไป
มัดต่อเพื่อที่เราสิเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่า
ไปเล่นไหม
ไปได้ไกลเนาะค่ะเนาะ
ฉี่แล้ว
เวลาเพิ่นสิไปขี้ไปเยี่ยวน่ะแหมค่ะทุกคน
แต่ว่ายังไม่ขี้ยังไม่อะไร
อือ นะคะ เราก็หัดเพิ่นจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เออ ลำไยก็ต้องทำใจเนาะค่ะ แบบว่า
โอ้ยสูงพ่อ
เออเราก็หัดให้เพิ่น เราก็บ่ได้แบบว่าทรมานเพิ่นน่ะค่ะทุกคน อันนี้กกเสาไหมคะทุกคน
เอ้า
นี่กกเสาเพิ่นขูดรถไหมค่ะ อ้ายชายว่า
นะ
อืม
ไปพ่อพาลูกไปเที่ยวแล้วพาย่างพาลูกย่างออกกำลังกาย
เป็นแผลใหญ่เลยค่ะทุกคนก็อย่าเถาะเนาะค่ะ อืม พู้นน่ะ เออเหอ อ่า เดี๋ยววันนี้พ่อจะพาไปเดินเล่นนะพ่อกับแม่พาไปเดินเล่นนะลูก
เอาแต่คือมามาจั่งซี้ข้อยอุตส่าห์เฮ็ดให้ยาวๆ
อืม นี่ค่ะทุกคน มาเดินเล่นกัน นะคะ เออ มีดราม่าเพิ่นมักสนามหญ้าค่ะ เออ ลาเต้ชอบสนามหญ้าสุดๆเลยนะคะ
ว่าสิมัดยาวๆอยู่เพิ่นว่าลูกปวดฉี่อยากแคบ
โตเพิ่นเวลาอยู่ในสนามหญ้าสีเขียวน่ะ โตเพิ่นสิเด่นนะคะทุกคน เด่นสวยงามเลยค่ะ เออ น้องโกโก้กับน้องไอ้ลาเต้นะคะ
เอาของเจ้ามาก่อนบ่
เนาะลาเต้เนาะ ลาเต้คันเหรอลูก หือ อืม ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ เออ
อืม
ลาเต้จะได้เป็นน้องหมาที่แบบว่าพ่อกับแม่พาเดินไปเล่นตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างงี้เนาะเต้เนาะ เออ เห็นไหมเนี่ยพ่อก็ลาเต้ก็จะจูงค่ะ ลาเต้จูงพ่อย่างนะคะ เออ เป็นน้องหมานำทาง <chuckles> เออ น้องผา น้องหมาเดินนำ นำทาง อืม ก็พอดีแหละค่ะทุกคนพาอ้ายชายย่างออกกำลังกายนำค่ะ นะคะ พู้นน่ะ เอ้ย พ่อเพิ่น อืม ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็แต่ว่าก็ค่อยค่อยดีขึ้นเรื่อยๆแหละการย่างของอ้ายชายก็ดายเนาะ อืม ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะทุกคน เราย่างได้หรือว่าย่างไปหั้นมานี่ได้ก็ถือว่า
หมาใครอ่ะ
โอ๊ย สุดยอดแล้วเนาะค่ะ พู้น เอ้ย แม่กับลูกเพิ่นคือ เออ ยืนเรียงกันลองซองลองซองแท้เนาะ อืม ค่ะทุกคน นี่แหละเวลา อั่น พาเพิ่นมาย่างเล่นนะคะ ก็สิพาเพิ่นมา มาตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าอากาศดีเนาะค่ะ สมัยแต่กี้น่ะ ตั้งแต่เพิ่นน้อยน้อยน่ะก็ปล่อยเพิ่นเลยเด้อค่ะทุกคน ปล่อยเพิ่นมาแล่นตรงนี้ แล่นแล้วก็ไปแล่นไป อั่น อยู่น้ำอยู่หยังพู้นแหมค่ะทุกคน ตัวเปียกมอมแมมนะคะ ไปเล่นขี้ตมไปเล่นหยังพู้นเดะค่ะนี่ อืม แต่กี้เพิ่นซนเนาะค่ะเนาะ มาฮอดหั้นว่าตัวดำตัวหยังเบิด เออ พ่อนี่ โอ๊ย จ่มให้ว่าซั้นเบิ่งอ้ายชายนะคะ อืม นี่ล่ะค่ะ ก็มาชมนกชมไม้นะคะ เออ พาน้องหมามาย่าง สูดอากาศบริสุทธิ์ พามาย่างออกกำลังกายเนาะค่ะทุกคน อืม
หืม
ในตอนเย็นเย็นหลังอ้ายชายเพิ่นเลิกงานเนาะค่ะ อืม แต่ว่ามื้อนี้น่ะลำไยหยุดค่ะทุกคน
ปลานิล
อืม <chuckles> น่ารักสุดๆเลย พ่อกับลูก อ้ายชายว่ามีปลานำค่ะทุกคนนี่ค่ะ
ปลาทับทิม
เพิ่นว่าปลาตัวน้อยน้อยแดงแดงว่าซั้น น่าสิเป็นปลาทับทิมนะคะทุกคน อืม ปลาทับทิม ปลานิลจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่นเลี้ยงไว้นะคะ อืม พู้นโกโก้ โกโก้ไปไสล่ะคะทุกคน อื้อ นั่นแหนะ พ่อก็ชอบแกล้งเนาะ พ่อชอบแกล้งลาเต้จังเลย <chuckles> เออ ลาเต้ก็รอคอยพ่อเนาะ เออ เออ ลางเทื่อก็อยากมีเวลาให้เพิ่น
แม่ใหญ่นีว่าบ่รับ
ทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะลางเทื่อทัน
แม่ใหญ่นีว่าบ่รับ
คันมีกรุ๊ปมีงานเลิกดึกจั่งซี้ก็คิดนำเพิ่นเด้อค่ะ
บ่คืน สองตัวนั้นกำลังรู้
เออ ลางเทื่อเลิกสองสามทุ่ม ลางเทื่อเลิกสี่ห้าทุ่มจั่งซี้ก็มีนะคะ อืม ลำไยถ้ามีกรุ๊ปมีหยังถ้า
อืมเอาไปเอามาคนสั่งการคือบักอันนี้เอาไปเอามาแล้ว
ประมาณสักสองทุ่มจั่งซี้น่ะค่ะสองสามทุ่มลำไยก็กลับ ฟ้าวกลับมาเนาะค่ะ ให้อ้ายชายมาส่งจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน หรือสองทุ่มจั่งซี้ก็กลับมาแล้ว ถ้ามีกรุ๊ปใหญ่ใหญ่มาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นกรุ๊ปน้อยน้อยก็อ้ายชายก็เบิ่ง เออ ลำไยก็มาก่อนเลิกหกโมงจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน อืม เพราะว่าเป็นห่วงเพิ่นเนาะค่ะ อืม ตอนแรกเราบ่ได้ล่ามบ่ได้หยังเพิ่น เพิ่นไปกัดนั่นกัดนี่ เพิ่นว่า โอ๊ย เพิ่นซนเนาะค่ะ เพิ่นได้นิสัยมาจากบ้านแบบว่า อ่า หมาบ้านอยู่แถวบ้านลำไยนำจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน เพิ่นไป เออ แล้วก็กัดนั่นกัดนี่นะคะ บัดนี้ โอ๊ย เพิ่นก็เลยมานี่เพิ่นก็ซนแล่นไปหั้นไปนี่ เอิ้นก็บ่ฟังค่ะทุกคน นี่ล่ะเราก็เลยจงจำเป็นที่ต้องล่าม ต้องมัด ต้องนั่นเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ เออ เพื่อบ่ให้เพื่อนบ้านต้องเดือดร้อนนะคะ อืม เพิ่นก็โอเคของเพิ่นอยู่ค่ะทุกคน เออ เพิ่นก็สิรู้เวลาเพิ่น เออ ว่าเวลาเนี่ย ตอนนี้พ่อกับแม่มา เออ เวลานี้พ่อกับแม่พาย่างเล่น ย่างออกกำลังกาย เพิ่นก็สิรู้นะคะ เราก็หัดเพิ่นเนาะค่ะทุกคน เออ น้องหมาก็สิคือคนนี่ล่ะเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เออ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เออ คันเราสอนเราหยังเพิ่น ให้เพิ่นเรียนรู้ เพิ่นก็สิคือคนนี่ล่ะเนาะค่ะทุกคน อือ ก็สิคือคน แล้วเราก็พยายามสอนเพิ่นนะคะ อันนี้ลำไยก็เลี้ยงคือจั่งเลี้ยงลูกนะคะทุกคน รักรักรักน้องหมา เออ เรารักน้องหมา น้องหมาก็รักเรานำค่ะ เออ เบิ่งจากแบบ
เพิ่นตีอิหยังล่ะอ้าย
เพิ่นแสดงอาการพฤติกรรมอิหยังของเพิ่นเนาะค่ะ โอ้ เพิ่นนี่รักโดยเฉพาะอ้ายชาย
บ่แต่เพิ่นตีติ๊ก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 นะ
อ้ายชายนี่สิเป็นคนเกลี่ยข้าวเกลี่ยน้ำเพิ่นเดะค่ะทุกคน เออ จั่งว่าเพิ่นนี่รักอ้ายชายกว่าลำไยพู้นเดะ ลำไยว่า เออ แต่ลำไยบ่ค่อยได้อันนี้กับเพิ่นดอก อืม ลางเทื่อก็เตรียมอ้ายชายนี่เพิ่นสิเฮ็ด หาข้าวหาน้ำให้น้องหมานะคะ อืม เล่นหยอกกันอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน อืม นะคะ เพิ่นก็รักแหล้วนะคะ เออ คนให้ข้าวให้น้ำนะคะ กับบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะทุกคน อืม
บัดนี้คือบ่ขี้บ่เหี่ยว หึ
อืม ลาเต้ ลาเต้คิดถึงเพื่อนไหมคะ หือ คิดถึงกะแหล่งน้อยกับคาปูไหมนะ
มันไปขี้มันมีรอยมันขี้อยู่บ่
เออ กะแหล่งน้อยกับคาปูก็คงต้องคิดถึงลาเต้แน่ๆเลยเนาะ
มันสิออกมามันปวดเหี่ยวมันเหี่ยว ตอนนั้นเช้า
อืม ลำไยโทรกลับไปบ้านนะคะ แม่ว่า เออ ตอนนี้ เอ่อ คาปูนะคะ กับกะแล่งน้อยก็รู้ขึ้นแล้ว ตอนแรกก็สิออกไปหากัดนั่นกัดนี่อยู่เดะค่ะ เออ แม่เพิ่นก็เว้าให้ เพิ่นก็ด่านะคะ เพิ่นก็ห้ามเสียงดังดังใส่จั่งซี้ เพิ่นก็เซา เพิ่นก็หยุดแหมค่ะทุกคน เออ บัดนี้ โอ๊ย น้องเจไดนะคะทุกคน น้องเจไดเพิ่นก็อันนั้นแล้วเนาะค่ะ พอดีเพิ่นถูกรถเหยียบว่าซั้น แม่ว่า โอ๊ย ลำไยก็เสียใจคักอยู่ อืม แต่ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ นั่นแหละ หมาอยู่ถนนหนทางเนาะค่ะ เราก็ต้องเบิ่งดีดีเดะค่ะ ลางเทื่อคันอยู่ใกล้ถนนนี่ อือ นะคะ อือ จั่งว่าเราต้องป้องกันไว้นะคะ คือจั่งเจ้าลาเต้คือกันนี่เพิ่นซนเนี่ย อันนี้ก็ใกล้ถนนใหญ่อยู่เดะค่ะนี่ ก็เลยว่านี่ล่ะล่ามเพิ่นไว้ก็ดีแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นซนแล้วเพิ่นผู้เดียว บัดนี้เพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นก็สิไปทั่วไปทีปจั่งซี้นะคะทุกคน
หือ
อืม
กองดิน ปูนปลวกอยู่หน้าไอ้บ้านเรา
เราก็ว่างๆนี่ล่ะค่ะ นะคะเนาะ ก็นี่ล่ะค่ะทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศนะคะ อือ หลังจากที่ลำไยกลับบ้านมานะคะ มาเนี่ย เออ ลำไยก็บ่สบายประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้วค่ะทุกคน เออ ก็เพิ่งมาฟื้นนะคะ ฟื้นหว่างนี่ล่ะ อาทิตย์นี้ล่ะค่ะทุกคน อือ ฟื้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยเรื่อยก็โอเคแล้วค่ะทุกคน อือ บัดนี้มาเป็นหลายโรคเดะค่ะ เออ โรคปวดแข้งปวดขาก็มาค่ะทุกคน อายุเราเริ่มหลายแล้วเนาะค่ะ เออ อายุหลายแล้วก็โรคนั้นโรคนี้มาเดะบาดทีนี้ทุกคน อืม นะคะ อืม <chuckles> เออ เริ่มแก่เริ่มหยังแล้วนะคะ นั่นแหละ เรา เออ เฮ็ด อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะคะ เรามีความสุขอันใดก็เฮ็ดอันนั้นจั่งซี้ค่ะทุกคน อืม คือจั่งลำไยกับอ้ายชายก็พอใจในสิ่งที่เจ้าของมี เออ คันบ่มีลูกก็อยู่กับน้องหมูน้องหมาไปนะคะ
อืม
เออ พากันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปค่ะทุกคน
อันนั้นก็บ่สู้บ่สู้ดอก
เออ ยามมื้อแลงก็มีกิจกรรมพาน้องหมามาย่างเล่นย่างเที่ยวนะคะ เออ มีเวลาให้เพิ่น เออ ก็สิคือจั่งเราเลี้ยงลูกนั่นแหละ ลางเทื่อเราก็มีเวลาให้ลูกนะคะ ลางเทื่อเรางานหนักเราก็บ่ได้มีเวลาให้เพิ่นนะคะ เรา เราก็หัดก็สอนเพิ่นไว้นะคะเนาะทุกคน นี่ค่ะทุกคนใบบอนงามงามเลยค่ะ นะคะ อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ ส่วนมากอยู่แถวนี้เพิ่นบ่ค่อยกินกันไหมค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่แถวบ้านลำไยน่ะ กินเดะค่ะ แม่จะเอาไปแกงนะคะ แกงเฮ็ดคล้ายคล้ายแกงเปรอะนะคะ ใส่น้ำยานางนะคะ เออ นะคะ ใส่หนังใส่หยังก็ได้ค่ะทุกคน หรือว่าใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดง ใส่ผักหวานนะคะ คล้ายคล้ายแกงหน่อไม้เลยค่ะทุกคน เออ เราซดนี่ อู้ สิ สิแซ่บนะคะ แกงบอนนะคะ เพิ่นเอิ้นบอนที่กินได้ มันก็สิมีบอนคันกับบอนบ่คันนะคะทุกคน เออ นะคะ โอ้โฮ
หือ
อืม เดี๋ยวกลับมาบ้านแล้วเนาะ อืม ลาเต้ เออ ลาเต้ไม่ต้องไปนะลูกนะ เออ ฝั่งพู้นนี่สิเป็นฟาร์มไก่คอกไก่นี่หลายเลยค่ะทุกคน เออ เออ คันเพิ่นได้รวมตัวไปทางพู้นแล้วนี่เสร็จเลยค่ะทุกคนเออก็พากันย้านนะคะ
อ้าวลูกนั่งอยู่
อืม ไปลาเต้ ไปเข้าบ้านเลยลูก เข้าบ้านเร็ว แต่ส่วนมากถ้าเป็น ยามกลางวันนะคะ ยามกลางวันที่ไปเฮ็ดงานน่ะ
อืม น่ากลัวเนาะ
ก็จะมัดเพิ่นไว้อยู่ แต่ว่า
เขาเชือดหรืออะไรอะ
ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะคะ ก่อนที่จะไปเฮ็ดงานน่ะ เราก็บ่ได้มัดเพิ่นเด้อค่ะทุกคน คือจั่งยามตอนยามมื้อคืนน่ะก็บ่ได้มัดเพิ่นไว้นะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกไปไสยามมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ เออ แล้วก็ยามมื้อเช้าก็บ่ได้มัดไว้ให้เพิ่นไปหาขี้หาเยี่ยว พอตอนจะออกไปเฮ็ดงานน่ะค่ะทุกคนไปทำงานนะคะ เออ เราก็มัดเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ อืม ยามมื้อแลงมานะคะ เราก็ปล่อยเพิ่นนะคะ ไปหาขี้หาเยี่ยว เออ แต่ว่าเชือกก็ยาวอยู่ค่ะทุกคน เฮ็ดเชือกต่อออกยาวยาวนะคะ อืม ไอ้ตัวที่อยู่ไอ้ปลอกคอเพิ่นน่ะ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวออกนะคะ เพิ่น เพิ่น อั่น กัดออกไหมคะทุกคน เออ เดี๋ยวก็หลุดออก เดี๋ยวก็อันนี้นะคะ อืม เพิ่นอ้วนนะคะ อยากให้เพิ่นหุ่น firm firm อะ คือจั่งไอ้แม่โกโก้เนาะค่ะทุกคน เออ อ้ายชายว่านี่สิเฮ็ดให้เพิ่นหุ่น firm firm เออ เนื้อแน่นแน่นคือจั่งแม่โกโก้นะคะ แม่โกโก้นี่หุ่น slender หุ่นสวยมากค่ะทุกคน แม่โกโก้เนาะ
หือ
อืม อยู่หน้าบ้านก็หญ้าเริ่มหลายแล้วค่ะทุกคน หญ้าเริ่มเขียวเริ่มขึ้นสูง เริ่มรกแล้วเนาะค่ะ เออ ลางเทื่อเรานี่ล่ะ เราบ่มีเวลา ก็ปล่อยไปก่อนเนาะค่ะ เห็นบ่คะทุกคน อันสีขาวขาวนั่น เพิ่นกัดเดะหั้นค่ะทุกคน ไปเอาบักหนุ่มมาแต่ไสบุนี่ค่ะ เออ กัดนะคะ เออ ไปคาบเกิบคาบชามคาบหยังมา คือเก่าตั้งแต่เพิ่นน้อยน้อยแหละค่ะทุกคน <chuckles> หือ เต้เต้ เต้เต้จอมซนนะลูก หือ เจเจจอมซนเลย อืม เต้เต้อย่าซนนะลูกนะ อืม ต้องนิสัยดีๆเหมือนแต่ก่อนแต่กี้ โอ้ย เพิ่นนิสัยดีแรงเนาะค่ะทุกคน โอ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย